ข้อบังคับสภาการสาธารณสุขว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนพ.ศ. 2565 เสนอรองศาสตราจารย์ดรสงครามชัยลีทองดีสกุลจัดทำโดยนางสาว NISARAT AUNKAEW 67011420006 วิชาจริยธรรมวิชาชีพสาธารณสุข ข้อบังคับสภาการสาธารณสุขชุมชนว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนพ.ศ. 2565 ตามข้อบังคับสภาการสาธารณสุขชุมชนว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขพ.ศ. 2561 ได้กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพนั้นบัดนี้เห็นเป็นการสมควรปรับปรุงข้อบังคับดังกล่าวให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วงเล็บ 4 วงเล็บยผู้หญิงและด้วยความเห็นชอบของสภานายกพิเศษตามมาตรา 26 วรรค 1 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนพ.ศ. 2556 คณะกรรมการสภาการสาธารณสุขชุมชนจึงออกข้อบังคับไว้ดังต่อไปนี้ข้อ 1 ข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับสภาการสาธารณสุขชุมชนว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนพ.ศ. 2565 ข้อ 2 ข้อบังคับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปข้อ 3 ให้ยกเลิกข้อบังคับสภาการสาธารณสุขชุมชนว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการสาธารณสุขพ.ศ. 2561 ข้อ 4 ในข้อบังคับนี้วิชาชีพหมายความว่าวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนผู้ประกอบวิชาชีพหมายความว่าผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนหมวด 1 หลักทั่วไปผู้ประกอบวิชาชีพต้องข้อ 5 ดำรงตนให้สมควรในสังคมโดยทำเคารพต่อกฎหมายของบ้านเมืองข้อ 6 ประกอบวิชาชีพด้วยเจตนาดีโดยไม่คำนึงถึงฐานะเพศอายุเชื้อชาติสัญชาติศาสนาลัทธิสังคมการเมืองข้อ 7 ไม่ประพฤติหรือกระทำการใดๆอันอาจเป็นเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ หมวด 2 การประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนข้อ 8 ต้องรักษามาตรฐานของการประกอบวิชาชีพข้อ 9 ไม่จูงใจหรือชักชวนให้ผู้ใดมารับบริการเพื่อผลประโยชน์ของตนข้อ 10 ปฏิบัติต่อผู้ป่วยหรือผู้รับบริการโดยสุภาพปราศจากการบังคับขู่เข็ญข้อ 11 ไม่หลอกลวงผู้ป่วยหรือผู้รับบริการให้เข้าใจผิดในการประกอบวิชาชีพเพื่อผลประโยชน์ของตนข้อ 12 ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความสิ้นเปลืองที่เกินความจำเป็นของผู้ป่วยหรือผู้รับบริการข้อ 13 ไม่รับรองหรือให้ความเห็นเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพอันเป็นเท็จข้อ 14 ไม่เปิดเผยความลับของผู้ป่วยหรือผู้รับบริการซึ่งตนทราบมาเนื่องจากการประกอบวิชาชีพเว้นแต่ได้รับความยินยอมของผู้ป่วยหรือผู้รับบริการหรือเมื่อต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรือตามหน้าที่ หมวด 2 การประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนต่อข้อ 15 ไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในระยะอันตรายจากการเจ็บป่วยเมื่อได้รับคำขอร้องและตนอยู่ในฐานะที่จะช่วยได้ข้อ 16 ไม่ประกอบวิชาชีพในที่หรือทางสาธารณะเว้นแต่เหตุฉุกเฉินหรือเป็นการปฐมพยาบาลหรือการปฏิบัติตามหน้าที่ข้อ 17 ต้องไม่ใช้หรือสนับสนุนให้มีการประกอบวิชาชีพโดยผิดกฎหมาย หมวด 3 การปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมข้อ 18 ไม่ให้ความเห็นเพื่อประกอบการอนุญาตด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่เป็นเท็จข้อ 19 ประเมินปัจจัยเสี่ยงด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขไม่ให้เกิดโรคและภัยสุขภาพข้อ 20 ติดตามและประเมินปัจจัยเสี่ยงด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องและกำหนดแนวทางฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเพื่อลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยในชุมชนข้อ 21 ต้องตรวจสอบเสนอแนะและให้ความเห็นเพื่อแก้ไขปัญหาหรือระงับเหตุเร่งด่วนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพกับการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรงข้อ 22 ต้องประกอบวิชาชีพโดยให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยสุขอนามัยและสวัสดิภาพของสาธารณชนตลอดจนทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมอันเป็นสาธารณะ หมวด 4 การปฏิบัติต่อผู้ร่วมวิชาชีพข้อ 23 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องยกย่องให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันข้อ 24 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่เอาผลงานของผู้ประกอบวิชาชีพอื่นมาเป็นของตนข้อ 25 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่ให้ร้ายหรือกลั่นแกล้งผู้ร่วมวิชาชีพด้วยกันข้อ 26 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่ชักจูงผู้ป่วยหรือผู้รับบริการของผู้อื่นมาเป็นของตน หมวด 5 การปฏิบัติต่อผู้ร่วมงานข้อ 27 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องยกย่องให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้ร่วมงานข้อ 28 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่ให้ร้ายหรือกลั่นแกล้งผู้ร่วมงาน หมวด 6 การปฏิบัติเกี่ยวกับสถานพยาบาลข้อ 29 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติตนเกี่ยวกับสถานพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล หมวด 7 การศึกษาวิจัยส่วนที่ 1 การศึกษาวิจัยและการทดลองในมนุษย์ ข้อ 30 ผู้ประกอบวิชาชีพที่จะทำการวิจัยหรือการทดลองในมนุษย์และการอาชีวอนามัยหรืออนามัยสิ่งแวดล้อมต้องปฏิบัติตามหมวดนี้ ข้อ 31 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องได้รับความเห็นชอบ อนุมัติหรือรับรองจากคณะกรรมการด้านจริยธรรมการวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วเท่านั้น ข้อ 32 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องได้รับความยินยอมจากผู้ถูกทดลองเป็นลายลักษณ์อักษรและต้องพร้อมที่จะป้องกันผู้ถูกทดลองจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทดลองนั้น ข้อ 33 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติต่อผู้ถูกทดลองเช่นเดียวกับการปฏิบัติต่อผู้ป่วยหรือผู้รับบริการ ข้อ 34 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องรับผิดชอบต่ออันตรายหรือผลเสียหายเนื่องจากการทดลองที่เกิดขึ้นต่อผู้ถูกทดลองอันมิใช่ความผิดของผู้ถูกทดลอง ข้อ 35 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้ผู้ถูกทดลองบอกเลิกหรือถอนตัวจากการร่วมเป็นผู้ถูกทดลองเมื่อใดก็ได้ ข้อ 36 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติตามแนวทางจริยธรรมของการศึกษาวิจัยและการทดลองในมนุษย์และจรรยาบรรณของนักวิจัย หมวด 7 การศึกษาวิจัยต่อส่วนที่ 2 การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับข้อมูลหรือเอกสาร ข้อ 37 ผู้ประกอบวิชาชีพที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับข้อมูลหรือเอกสารต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลหรือเจ้าของเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย และต้องรักษาความลับของข้อมูลดังกล่าว ส่วนที่ 3 การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการอาชีวอนามัยหรืออนามัยสิ่งแวดล้อม ข้อ 38 ผู้ประกอบวิชาชีพที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการอาชีวอนามัยหรืออนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานที่ใดๆต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบสถานที่นั้นเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 39 ผู้ประกอบวิชาชีพที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการอาชีวอนามัยหรืออนามัยสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในสถานที่ใดๆต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบสถานที่นั้นและบุคคลที่ได้รับผลกระทบเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 40 ผู้ประกอบวิชาชีพที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการอาชีวอนามัยหรืออนามัยสิ่งแวดล้อมตามข้อ 38 และข้อ 39 ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมหรือบุคคลที่ได้รับผลกระทบที่เป็นผลมาจากการศึกษาวิจัยนั้น หมวด 8 การโฆษณา ข้อ 41 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่โฆษณาใช้จ้างหรือยินยอมให้ผู้อื่นโฆษณาการประกอบวิชาชีพ ความรู้และความชำนาญในการประกอบวิชาชีพของตน เว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ 41.1 การแสดงผลงานในวารสารทางวิชาการ หรือในการประชุมวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุข 41.2 การแสดงผลงานในหน้าที่หรือการแสดงเพื่อให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ 41.3 การแสดงผลงานหรือความก้าวหน้าทางวิชาการด้านการสาธารณสุขเพื่อการศึกษาของมวลชน 41.4 การประกาศเกียรติคุณโดยสถาบันสมาคมหรือมูลนิธิ ข้อ 42 ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถแสดงข้อความเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพของตนณสถานที่ทำการประกอบวิชาชีพได้เฉพาะข้อความดังต่อไปนี้ 42.1 ชื่อนามสกุลตำแหน่งทางวิชาการฐานันดรศักดิ์ 42.2 ชื่อปริญญาซึ่งตนได้รับ 42.3 ใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนของตน 42.4 ชื่อหน่วยบริการหรือสถานพยาบาลที่อยู่หรือที่ตั้งหมายเลขโทรศัพท์หรือสื่ออื่นๆ 42.5 เวลาทำการ ข้อ 43 ผู้ประกอบวิชาชีพที่ให้ข้อมูลทางวิชาการหรือตอบปัญหาเกี่ยวกับวิชาชีพทางสื่อมวลชนให้แสดงตนว่าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพและแจ้งสถานที่ทำการประกอบวิชาชีพได้ ประกาศณวันที่ 9 พฤษภาคม พศ 2565 ไพศาล บางชวดนายกสภาการสาธารณสุขชุมชน จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ